โอ้ไปไหนกันหมดเนาะนี่ สวัสดีครับอยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วนะฮะ นี่ รถขุด หรือเรียกว่าแบ็คโฮ งานเสร็จหมดแล้ว งานเสร็จหมดแล้วครับแต่ตอนค่ำเมื่อวาน รถของ รถดำนะครับคันนี้ ทำเครื่องเสร็จอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วแหละนะครับ เอาไปขับข้างนอกมาแล้ว ขากลับตอนค่ำมานี่ <laughs> แบตหมดนะฮะเพราะว่าไดชาร์จสายไฟขาดใน ก็เลยต้อง เดี๋ยวแก้ไดชาร์จก่อนนะครับ อะไรมันจะเงาขนาดนี้ครับ ยุ่งตลอดเลยผมเนี่ย มันเป็นอะไรที่ยุ่งมากเลย เหมือนยืนส่องโทรศัพท์หน้าห้องน้ำเลยนะ <laughs> เนี่ย เอา ไดชาร์จอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห แต่คันนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าของมันไม่ยกนะเพราะว่า เวลามันยกหัวมันหลายขั้นตอน <laughs> กับฮีโน่500 JO8E นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของมา <coughs> ค่อยมาทำ นนรถดำซิ่ง ก็ คันนู้นก็ทำแล้วนะครับโปรเฟีย ทำหมดแล้วนะครับ เช้านี้ก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ แขกไม่ได้รับเชิญ รถใครวะ <coughs> แองกี้เบิร์ดซะด้วยโอ้ สายเมายังไม่ฟื้น อันนี้ก็รถคนขับ รถคนขับ6ล้อ ก็จะมาพามาดูคันนี้นะครับ นี่คันนี้นะ เป็นอะไร ก็คือแก้ไขเรื่อง ไอระบายนะครับคันนี้แก้ไขเรื่องไอระบาย มับ คันนี้รื้อ เช็คตอนเย็นแล้วนะประมาณ 5 โมงประมาณนั่นแหละนะครับ นี่5 โมง <laughs> 5 โมงเย็นนี่เป็นชิ้นๆแล้ว เดี๋ยวผมจะลองวัดปากแหวนดูก่อนนะครับว่าเอาแบบคร่าวๆเนาะ เครื่อง 4BD1 Turbo นะครับ คือเครื่องก็เคยรื้อทำมาแล้ว ปอกสูบก็ นิ้วเกี่ยวติดแล้ว หรือยังไวอ่ะเมื่อวาน เสร็จตอนประมาณ1 ทุ่ม ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวจะเอาปากแหวนใส่ดูแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนี่ปากแหวน ห่างเพียบ ห่างกิโลเลย <coughs> จะเอาอะไรแย่เดียมันคงไม่ต้องแย่หรอกมั้ง เนาะ อันนี้สูบ3นะ นี่เราก็ติด แหวนดำเลยนะ อันนี้คือรื้อแบบเร่งด่วนนะครับ นี่ อันนี้จัดแบบคร่าวๆ แค่ดึงให้มันมาขึ้นมาติดขอบ แล้วต้องวัดรีความรีปอกสูบด้วยนะเนี่ย ห่างมากเลยนี่นะ บานเลยอะ <laughs> แต่เครื่องเสียงมันเพราะมากเลยนะ โอ้โหห่างทุกอันเลยนะครับ แบบหนึ่งมันไม่ซูมมันไม่ออโต้นะ ห่างหมดทุกอันเลยก็ อีกหนึ่งคันนะครับในการทำงาน แบบ ลัดขั้นตอน อันนี้ก็จะคือล้วงควักไส้เอาก็คือประมาณว่า เปิดฝาสูบเปิดอ่างนะครับ ตัวแบริ่งหรือว่าชาร์ปเนี่ยยังดีอยู่เลยนะครับ แต่แหวนห่างนะครับ ก็ ไม่รู้จะได้เปลี่ยนปอกหรือเปล่า ก็ว่ากัน จะเปลี่ยนปอกเนี่ยอาจจะได้ยกเครื่องออก <laughs> นะครับหรือไม่ก็ต้องทำที่ดูดนะครับทำที่ดูด หรือก็ผ่าซีก เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเหมือน อีซูซุมังกรหรือเปล่า TFR นะครับ ถ้าเป็นเหมือน 4JA1 อะไรพวกเนี้ย 4JA 4JB ก็น่าโอเคอยู่ ตัวนี้ก็น่าจะเรื่องวาล์วด้วยมั้งเนี่ย นี่นะ แต่ท่อรั่วไม่ดีมันเปียก มันเปียกเพราะว่าไอระบายนะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับเนี่ยนะ เนี่ยพวกเนี้ยมันเปียกนะครับ ท่อไอเสียมันเปียก นี่รถถอดมาแล้วนะประเก็น ถอดเปลี่ยนมาแล้วเป็นหนึ่งหยัก 1ร่อง มันจะมี1ร่อง2ร่อง3ร่องนะครับ แต่ดูการดูรอยทับก็คือ รอยทับของประเก็นเนี่ย อาจจะปาดฝามาแล้วหรือยังไงก็ไม่รู้นะ รอยทับของประเก็นมันก็ ยังดีอยู่นะแต่ก็จะมีตรงนี้หน่อยนึง ต้องสังเกตที่รอยนะพยายามเวลารื้อออกมาพยายามอย่าให้ มันเลอะมากนะครับ ถ้ามันไม่เลอะมันจะดีมากเลยเวลาเราดูนะครับ สังเกตได้จาก การสัมผัสพื้นผิว ตรงนี้มันก็เป็นรูน้ำนะ อันนี้มันจะเป็นรูน้ำนะครับ ตอนนี้จะเป็นรูน้ำเนี่ยนะ การทับของประเก็นกับน้ำเนี่ย มันใกล้กันมากเลย ถ้าประเก็นไม่ดีจริงๆนี่ ลำบากนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นสนิมนะ มันเริ่มจะถึงกันแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ทองแดง ที่ฉีด ประเก็นนะครับสเปรย์ทองแดง ก็บางที่เขาก็ทาแชลกนะครับ บางที่ก็ใช้ประเก็นทองแดงเอา คือพวกนี้มันจะมีประโยชน์เรื่อง การ เกาะ ซึมอุดตามรูนะครับอุดตามรู นะครับ แล้วก็ป้องกันน้ำด้วยนะป้องกันน้ำเนี่ย นะครับมันออกด้านข้าง ส่วนไอ้ป้องกันกำลังอัดเนี่ยมันกันไม่ได้นะครับการป้องกันกำลังอัดของ ลูกสูบมันจะอยู่ที่วงแหวนตัวนี้นะครับ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ มันก็ยังไม่มีข้ามนะเพราะว่า อันนี้คันนี้มันแค่ ไอระบายออกนะครับ ไอระบายพ่นออกเยอะนะครับ แต่ก็น่าจะใช้มานานแล้วแหละ เพราะว่ามันก็เริ่มขึ้นสนิมแล้วประเก็น แก้ไขกันไปนะครับ อันนี้ถ้าตัวนี้ถ้าทำเต็มตัวหลายหมื่นนะ ก็อันนี้คันตัวนี้คันนี้ก็แค่ไอระบายมันออกเยอะนะครับ ก็จะแก้เรื่องแค่ไอระบายเฉย มับ ส่วนพวกซีลวาล์วเนี่ย รถเครื่องพวกนี้นะครับหัวลูกสูบมันจะชิดกับวาล์วนะ มันคั่นด้วยแค่ประเก็นฝาสูบเฉยๆนะครับ กำลังอัดมากน้อยก็อยู่ที่ประเก็นด้วยนะ แล้วก็ หัวลูกสูบก็จะโผล่แบบเรียบๆเสื้อสูบพอดีเลยนะครับหัวลูกสูบ พวกนี้เวลาจะสตาร์ทเนี่ยอย่างน้อย ถ้ากำลังอัดดีปั๊มดีสตาร์ทง่ายนะ ถ้ากำลังอัดไม่ดีก็สตาร์ทยากนะครับ ส่วนพวกซีลวาล์วเนี่ย เวลาเปลี่ยนมันไม่พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้อง ถอดฝาสูบนะ ทุกวันนี้มันจะมีตัวถอดสปริงวาล์วกดสปริงวาล์วแบบ ง่ายๆแล้วเขาผลิตมาขายครับ แค่เรา หมุนลูกสูบ ให้คู่กันนะครับ อย่าง1กับ4เนี่ยให้ขึ้นสุด นะครับ เวลาเราจะกดวาล์วอะไรเนี่ย วาล์วมันจะได้ลงมาแปะกับหัวลูกสูบนะ มันจะได้มาแปะมาค้ำไว้กับหัวลูกสูบ สปริงจะได้กดง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ในจังหวะลงเนี่ย ถ้ามันลงสุดเนี่ย แล้วถ้าเกิดถอดวาล์วเงี้ย แล้วเผลอ วาล์วร่วงนะครับ วาล์วหลุดร่วงในลูกสูบก็ต้องเปิดฝานะครับ ก็เวลาจะทำเปลี่ยนซีลเฉพาะซีลหมวกวาล์วเนี่ยซีลแกนวาล์วนะ ก็ต้องให้ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ ให้ลูกสูบขึ้นสุดดูให้ดีนะฮะ แล้วก็ ค่อยถอดสปริงเปลี่ยนซีลวาล์วนะครับ มันก็เป็นขั้นตอนนะเนาะ ถ้าเป็นช่างรู้แล้วก็ง่ายนะครับ อันนี้ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ไปซื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวผมต้องล้างอะไหล่รอ จะพาไปดูลูกสูบข้างล่างนะครับ อยู่ข้างล่าง ลงยากเลย มา ดูลูกสูบหน่อยสิ แต่อันเนี้ยลูกสูบนี่ยังมองไม่เห็นชัดเลยนะครับว่า ร่องแหวนลูกสูบเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ เพราะว่า แต่ดูการสึกหรอก็ไม่เท่าไหร่นะ เหมือนเครื่องเขาเคยฟิตมาแล้วนะครับ เคยฟิตมาแล้วก็ใช้มา โอ้นานแล้วแหละดูแล้ว ก็ จาบก็เริ่มดำนะครับ นี่เห็นไหม มันจะดำนี่เห็นไหม เนี่ย พวกนี้น้ำมันเครื่องเนี่ย มีส่วนเยอะเลยนะ ถ้าปล่อยปละละเลยนะครับ มันจะทำให้เครื่องยนต์สึกหรอเร็วมากนะครับ แหวนหนึ่งยังห่างขนาดนั้น แหวนสองจะขนาดไหน <laughs> ฮะ เดี๋ยวต้องไปทำความสะอาดดู อันนี้จะเป็นรุ่นเก่านะ จะเป็นหลุมเหลี่ยม เห็นนะ เป็นหลุมเหลี่ยมนะครับ นี่มี ตำแหน่งของวาล์วไอดีเสีย นี่ครับ ก็เดี๋ยวเอาอะไหล่ไปล้างก่อนนะ เดี๋ยวอะไหล่ไปล้างนะครับ แล้วก็ ปั่นทำความสะอาดดู การสึกหรอนะครับ ว่า เสียหายมากแค่ไหนสำคัญเลยนะ หัวลูกสูบเนี่ย หัวลูกสูบนี่สำคัญมากเลยนะ อันนี้มันจะเริ่มผิดรูปผิดร่างนะครับมันเกิดการกัดกร่อน ด้านข้างนะครับลูกสูบ พวกนี้แหวนนะครับสำคัญนะครับเวลามันจุดระเบิดมันเล็ดลอดลงฝั่งไหนได้ ความร้อนเล็ดลอดลงฝั่งไหนได้มากๆมันก็จะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ลูกสูบเนี่ยมันก็จะเริ่มแหว่งนะครับ แต่ด้านข้าง ก็ยังได้อยู่นะ แต่ทีเนี้ย ร่องแหวนห่างเนี่ยนอกจากตัวแหวนเองก็จะเป็น ตัวในส่วนของปลอกสูบด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนปลอกเนี่ย ถ้าเราไม่เปลี่ยนปลอกไอระบายก็ยังออกนะแต่มันจะออกน้อยนะ มันจะออกน้อยกว่า รถรุ่นนี้ไม่รู้ตอกออกเหมือน อีซูได้หรือเปล่า <laughs> อีซู 4JA อะไรเงี้ยนะครับแต่ก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับรถพวกนี้จะคล้ายๆกัน จะไม่รู้จะแน่นไหมแค่นั้นเองถ้าคิดจะเปลี่ยนปลอกนะ ก็ต้องดูเอาทีหลังดีกว่า จอก็ <laughs> ต้องคอยกดให้มันซูมนะครับ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมเดี๋ยว ล้างมือแล้วก็ ล้างเครื่องมือล้างอะไรนะครับ ถอดเช็คอะไรดูก่อนนะเดี๋ยวมีอะไรค่อยถ่ายให้ดูใหม่นะครับแต่อาจจะไม่ได้ช่องผมหรอกอาจจะช่องอื่นนะครับ ช่องเจ้าของของรถแมคโครนะก็คงจะถ่ายนั่นแหละ ขอบคุณมากเลยครับ วันนี้วันเสาร์แล้ว แล้วจะกลับวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวต้องโทรไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะได้กลับหรือเปล่านะครับ <coughs> เดี๋ยวดูก่อน ขอบคุณมากเลยฮะสวัสดีครับ ทำรถยนต์แล้วไม่พอ ทำไมโครด้วย <laughs> นะฮะสวัสดีครับ